โอเมนพยายามเคลียร์ให้ได้ก่อนเขาจะได้ไม่ต้องโดนโถมบ่อย
ได้พี่ได้
เขาเจ้า dark เว้ยต้นเกม
เมื่อกี้โดนไปแล้วเว้ย ป้อมแตกกระจุย
ใช่โถมทีเดียวแตกเลยฉะนั้นอาจจะให้ทาร่าทิ้งโทน ทำให้โทนเร็วเสร็จปุ๊บเดินตัดเข้ากลางเพื่อไปช่วยรับล่างก็ได้ แต่ป่าเราต้องไปด้วย หรือเลือกโถมกลับก็ไปโถมบนกลับเลยก็ได้
มันรีสาย
มีเรืออ้อนแข่งตัวเดียวนะ
เราต้องเคลียร์ไว้ ว่ามันบุกมันลงล่างนะ
ลงล่างนะ
ระวังนะ
อืม
โดนปะพี่เบส
โดนโดน ต้องหาร่างมาแทนเลย
โดนอะไรวะไม่ได้มอง
คลิปเล็กคลิปเล็ก
มันแย่งคิวเลย
เคลียร์ไว้เคลียร์ไว้ เอลมี่มาแล้ว เห็นดอก็มา
ยอมมา
กูไม่สี่แล้วเอ็นดอสี่
ถอยก่อน แล้วสี่ก่อนแล้วเก็บ
ปล่อยไปก่อนปล่อยได้ปล่อยไปก่อน
ฟอเรนกับตัวเล็ก
มันตก
คุมมังกรใหญ่
ฟอเรนเดินก่อนนะฟอเรนเดินเอ้ยไม่ไป
คุมล่างอะนะ
เดี๋ยวรอกดโอ
ตามกูมา
ไม่มีล็อกนะมันสี่นะฟอเรนสี่
หายหมดนะ
เซฟแล้ว
พี่จะต้องระวัง
ลองบน
เดินไล่ให้หน่อย
เอ้ยปล่อยมันไป
ไล่ไม่ได้ ตีเลย
ลองกู
เราไล่ไม่ได้เราต้องตี
มันจะถมบนแล้วนะ
จะได้ฟรีเลย
ไปทันไปทันไม่ต้อง
ไปไปไป
มาหน่อยมาหน่อยมาด่วนเลย
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ไป
มา ทันทันพี่เจนทันทันเยอะ
เดินเนี่ย
ไม่ตาย
เจ็บ
ไม่ตายนะ
มีดป้อมนะ
เจออยู่ไหนอะ
น้องเอ๊ะ
ได้เหมือนกันนะเว้ยค่อยๆเล่นเนาะ
ไม่ได้
ฟอเรนเข้ากลางอะ
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ไล่ไล่ไล่ไปไล่
มีใครล็อกกลางปะ
ไม่มีมึงขึ้นมารับ
เดี๋ยวกูไปเองไม่มีปาล์มอยากขึ้นมา
ไม่ได้เฮียกูโดนฟอเรนชาร์จเพื่อน
ผมไปรับได้ผมไปรับได้
ไม่มีเวทรับก็ได้
ไปรับเลยไปรับเลย
ต้องมีคนมารับกูเดินเข้าไปไม่ได้
อ่า
กูเดินเดินปุ๊บแม่งดักเลย
เจออยู่นี่
เอนดอร์น่าจะไปฟาร์มบูต่อ เอาได้ปะวะ
มันน่าจะตัดแดงนะฟอร์เรนตัดแดงอยู่นะ ตัดแดงมึงอะเขาไปขัดไม่ได้
มีสอง เอ็นดอยจะตาย
โดนหมดป่าเลยฟอร์เรนเอาไปแล้วแดง
เอ็นดอยเจ็บนะ
ตีเลดอะไรก็ชนะวะ
ฟลเรนันติ
มีสี่แล้ว
ก็ลำบาก
เกอร์เข้าแอลซ้าย
โอ้โหฟอร์เรนเงินนำกู200ตัดทรัพยากรได้ทุกอย่าง
มาบน
มีดอกพี่มีดอกว่าว
มังกรเหล็ก เป็นดอนเนี่ยฟาร์มจบเลสพอดี
หายบนนะ
กูไม่ได้ขึ้นไปนะเว้ย
หายบนนะ
ลองดูก่อน
ร่องมันลงล่างนะ
มาดิ
ลิกเตอร์ตัวเดียวเอ๊ะ
ไม่แข่งอยู่กูไม่แข่งอยู่
แล้วนันติมันพลาดนะพี่
ตายนะเว้ย
มีสองมีสองมีสอง
วุฒิมันพลาดนะ มันเสียหมดเลยนะ
มันมีกี่ตัวน้อง
เฮ้ยตายตายตาย
ยิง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 
เอ็นดอตายนะเว้ยไอ้ปาล์มรับอีกเว็บหนึ่งก็ได้จริงๆอ่ะ
บนสามบนสามบนสาม
กูฟอร์เรนไหลให้กู
กูรับกลางแล้วเว้ย
เอมิเลียนติ
ไม่น่าแข็งเลย
คมคม
ไปแล้ว
กลับบ้าน
แล้วกลางจากเวฟหนึ่ง
บิลลี่
ได้ทรัพยากรทุกอย่างเลยวาเลนติน
กลางสอง
เนี่ย เขารวยจัดเลยแล้วฟอร์เรนอ่ะไม่มีใคร เขาได้ทุกอย่างเลยป่าเราไม่มันรวยเลยเพราะว่ามันได้ป่าเบสแล้วก็ได้นกได้ทุกอย่างเลย
ต้องรับงานรับต้องรับไง
หายหมดแล้วนะ
ได้เบส
อืม
เพราะว่าไอ้เหี้ยกูเข้าไปกันไม่ได้
กูรับกลางให้ดูบนไป
เมดอยู่บน
ฟอร์เรนน่าจะดักแดง
ต้องเคลียร์กลางไว
ซ้าย
เอา
ปะล่ะ
มีตัว
ซ้ายเยอะ
ฟอร์เรนตีแดงอยู่ฟอร์เรนตีแดงอยู่
ซ้ายมีตัว
ตีแดงไปแล้วไปแล้วไปแล้วแดง
ซ้ายเอมิลี่
นำกู400แล้วนะฟอร์เรนอ่ะ
โอ้อะไรวะ กูมันเอาบาปูไปเลยมันยืนแช่บนเลย เฮ้ยมึงกันได้ป่ะกูจำมังกร
อย่าลึกนะพี่วุฒิ
ได้
กูหาฟอร์เรนระวังฟอร์เรนนะเบส
ล่างซ้ายนะเว้ย
ไปเคลียร์คีย์สักหน่อย
เคลียร์ได้ปะล่ะ
มีเว็บ
มันเห็นกูเจ็บมันจะเล่นแน่
ทันวะ
เอ็นดอแตกนะระวัง ระวัง
กูถอยนะ
เอากูสุดเอากูสุด พี่มิกเอากูสุด พี่มิกเจ็บพี่มิกครึ่งหลอดพี่มิกครึ่งหลอด
ไปลงไปทำได้
เบสเบสเห็นปะ
เออกูลองดู
น่าจะไม่ทันได้แค่รับเวฟล่าง
ได้ไหมครับ ไม่จนสัตว์
ไปกลางไอชนนะเว้ย
สามเตอร์3,000
กูวิ่งไปรับให้
เอาให้โทนได้เล่นก่อน
ไม่ถึง
กันได้ปะล่ะ
กลาง กลางกลาง
มันลงมาเอ้ยมันจะเอากลาง
ไม่ไม่ไม่
เอากูรอกูรอ
กันได้
ได้ได้
สลับเลยกูวิ่งลงมาเล่นบน
ลองลงล่างนะ
เออเบนรับก่อน
เบสเห็นว่ามันปิดแล้วตรงนั้น
โอเคโอเค
ระวังซ้ายนะ
ต้องเคลียร์กลาง เคลียร์กลางเอาเงินก่อน
ลิกเตอร์เดินนะลิกเตอร์เดิน
ให้โทร มึงต้องให้วูดได้ฟาร์มก่อน
ขวานะ
ระวังลิกเตอร์ซ้ายวุฒ
ยาก
บอกไปแล้วนะ
เอ้ยล่างมีเวฟนะเว้ยเอ้ยเอ้ยมึงพายวูดเดินหน่อยดิ
ระวังเจ็บ
กลางเหลือรถถังนะพี่
วาเลนฟิกวาเลนดอกว่าว พี่เขาจะเอากูจัดเลยอ๋อปิดหน่อยหมดแล้ววาเลนหมดแล้ว
ไงอยู่
วาเลนเทหมดแล้วนะทั้งฟิกทั้งอันตีหมดเลย
เบนเอาบัฟไป
น่าจะไปละ
ล่างน่าจะสี่อะ
พี่วุฒิไม่ได้มาด้วย
ไม่ได้มันหรอก ไปเห็นตายปีแล้วมัน
ก็เออเดินเนาะ
ต้องออกบู
เลี้ยวขวานะ
ดูนี่
มันต้องออกบูมสติ๊กก่อน
เราอยู่นี่นะ
ออกไหมไม่ออก
ไม่ต้องออกครับ
แล้วแต่คนเห็น
เดี๋ยว ลอง กูรับเว็บบนนะเว้ยกลางชนนะเว้ยเอ้ยไม่ต้องเล่นล่างอะออกมาเลย
มีสี่ระวังสี่
โหไม่ทันว่ะ
ไม่ได้
เดินไว้สัตว์ ได้
กลางแตก
ฟอเรนเอ๊ะ ได้บนปะ
ป้อมแล้ว
มันไม่มีใครไปกัน
ลิกแล้วนะลิกเตอร์
มันเดินทันเหรอไม่กูตายอิเตอร์มัน
ไปเล่นไป
ตายร้อนแข็ง
เดินทันเหรอ
มันแข่งละ ตามมีรถถังอีกคันหนึ่ง
ไม่ได้
เออ
นั่นแหละ พี่ก็เข้มจัดละ เรื่องรับไม่ไหวเลยแต่เขาไม่มาเขาเอาบอลเลนมากดเขาไม่เอาเลยดอกมากดกูเลย บอลเลนกดได้กูคนเดียว
ไม่รู้ไงกดอยู่ เออเราเก็บเลยเก็บโอเคเก็บละ เจ้าดักถูก
เอ้ยลองปิดลิฟต์ไม่ได้วะ
ตัวหนีเก่งนะจ๊ะ
ก็เป็นบอลเลนวะ
จับได้ก็เอาเหรอพี่
ขวาสามกลางเข้านะ กลางเข้านะ
จับได้ก็เอา
เอ้ยเราเลยออนสอนหลังนะเว้ย ไอ้บุญไปเลยก็ได้จริงๆอ่ะกูรับก็
อยู่นี่อยู่นี่
ถ่ายเลย
ไม่ไหววะ ไม่ไหวกับบอลเลน
เลยกันไป
ไม่มีดาเมจ
เหี้ย
เอ้ยฟิกแล้วนะเว้ย
ใช่ใช่
ระวังโดนยกกัน
ประมาณ10 นาที 40 นะเว้ย
ยกไปแล้วยกไปแล้วยกแล้ว เออแล้วยกไปแล้ว
หยุดเกมให้พี่แป๊บนึงหยุดเกมพี่แป๊บนึง
แรง
หยุด
เราเสียป้อมไวไป
ทีละ
ทาร่าจริงๆแล้วในการเคลียร์ถ้ามี ulti อะพุ่งไปเคลียร์ก่อนเลยก็ได้ครับไปเคลียร์ก่อนเลยให้เลือดมันเหลือน้อยที่สุดแล้วก็ให้โทน ปิดไปแต่ช็อตเนี้ยมันไม่ทันแล้ว ในตอนนี้สิ่งที่จะทำได้นะสิ่งที่ทำได้เงินตามเท่าไหร่
เงินตาม้
โอ
4,000ครับ
4,000
เงินตาม 4,000 อีก2 นาทีเงินจะตามเป็น 7,000 นะครับ สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ คือเล่นในป้อม โอเมนมาจับได้1ตัวเอาให้ตายแล้วค่อยหาทำอย่างอื่น ให้โทนได้ทำไมครับฟาร์มฟรีไปก่อน หาเงินให้โทนให้ได้โทนต้องรีบหาเงินให้ได้มากที่สุด เมื่อไหร่ที่12 นาทีจะเป็นตาของใครตาของเรา ตอนนี้มันทำอะไรไม่ทันแล้ว สิ่งที่ทำได้มีแค่นี้กดครับกด คุยกันดีๆคุยกันดีๆ
ต้องปล่อยร่างไหลมาให้กูรับอย่างเดียวเนาะ
ไปตีป้อมบนนะ
ปล่อยมันเลยมาดิวิ่งมาดิ
มีไอ้นี่มาพี่
เดี๋ยวถ้ามัน
ให้ทาร่าพาเคลียร์2เลนก็ได้นะโทน ทาร่าคือเดินเปิดก่อนเลยเช็คพุ่มก่อนเลย เช็คให้ทุกพุ่มเลยที่จะเสีย
ตามร่างเข้ามา
จริงเลยเนี่ยมันอยู่ฝ่ายหมดเลยมึงคิดได้เลย
ตายปะ
ทันวะ
ใช่สองอ่ะ
รอดวะน้อง
กินเกาะมาน้อง
แล้วก็บนเล่นในป้อมหมดไม่ได้
ได้ ปิดป้อม
ไม่ได้เลย
ตายปะ
โอ้มัน
จำนวนคนครับจำนวนคนนะ
เอ้ยหน่อยก่อน
จำนวนคนนะ
กูเล่นไม่ได้นะถอย
กูหนีไม่ได้เหมือนกันเพื่อน
ปิดแล้วนะมันปิดป้อมมาแล้ว
ไม่ตายสักตัว
มันได้เอาได้
ได้ได้
มาเคลียร์แล้ว
เบสไปเลยเบสไปทำง่ายกว่า
มีอีกเวฟว่ะ ติดกูแน่
บนสองรับกลางสอง
ปรับแล้วถอยก็ได้
รับกลาง
เดี๋ยวถ้ามันโถมกลางอ่ะเดี๋ยวกูหาเลยนะ
กลางเข้านะกลางเข้า
เคลียร์กลางก่อน
เคลียร์ให้เคลียร์ให้
จังหวะเดี๋ยวเขาน่าจะต้องเอาเขาจะเอามังกรมาปล่อยเล่น
ได้
ลิกเตอร์ตายนะ เอ้ยบนสองแล้วนะแค่สองตัวเอ้ยลองเล่นดิจับได้ปะมีฟิกปะ
การไม่มีเดี๋ยวดิ
ใจเย็นใจเย็น คิดไปเลย
รอซ้อนกูด้วยว่าลิกเตอร์มันคุมซ้ายแล้วอะรอซ้อนกูเอาพอเลยนะ
ไม่เมื่อกี้มันแยกเว้ยแบบ
เมื่อกี้ไม่ทันกูไม่มีฟิกเลย
เอ้ยมันจะเข้านะถอยก่อนนะเว้ย
ยิบหมดแล้ว
ถ้าได้
ไม่เล่น
หมดแล้ว
เคลียร์ได้เคลียร์
รอลิกเตอร์นี่ลิกเตอร์ลิกเตอร์ลิกเตอร์
ลิกเตอร์ก่อนดิ
เรื่อง
ตายตายเอ้ยล่างจะเข้าล่างจะเข้าล่างจะเข้า
คนเลยบน
ล่างจะเข้า
ปล่อยปล่อย
ปล่อยบนก่อนปล่อยบนก่อนเล่นละ
ปล่อยบนปล่อยบนปล่อยบนกันล่างก่อน
ค่อยๆไปบนเ
กันล่างนะ
มีเวฟนะเว้ย
กมเล่นล่าง
กันล่างก่อนกันล่างก่อนทำเวฟทำเวฟก่อน
ไอ้กูไม่มีอันตินะเว้ย
กูเกียร์บนนะเว้ย
ไปบนไปเลยไปบนเลยเดี๋ยวได้ เดี๋ยวกลางกำลังจะเข้านะ
มาช่วยกันเคลียร์กลางแล้วก็จบ
มาหน่อยดิ
เราป้อมไหนเปล่า
ไหน
กันไหนกันไหนกันไหนบนก่อน
ได้กัน
กลางได้เคลียร์ได้ปะไม่ได้ก็ถอยนะ
ไปย้อนยกนะ
โห
เฮีย
โอ้ยเฮียเปิด ได้อยู่เลย
บนเข้าล่างเข้า
ให้ดูจังหวะกูฟิกล็อกนะ
เอ้ยกูรับร่างให้กูรับร่างให้
ไอ้มันมีแข่งนะเว้ยเราเลออนอ่ะกูเลงไอ้นี่นะกูเลงเอเลนดอนนะเว้ย
เดี๋ยวดูพอเลยนะ
ได้ได้ได้ ที่มันเอาตายไหนวะถ้าเกิดมัน
บนสอง เป็นอยู่ล่าง
มาเล่นบนมาเล่นบนนะ
เอ้ยไฟได้นะเว้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอมิลี่มันล่อ skill อ่ะ มันเดินหน้ามันต้องมารับล่อ skill แล้ว
ค่อยเล่นนะบ้างอันติแล้วนะ
นะ
กูรออยู่นะ
บนเข้าบนเข้าบนเข้า
บนเข้ากูรับไม่ได้
ไอ้ล่างจะเข้ากูรับล่าง
กูรับบนนะบนคลิปกูรับคลิปบนนะ กูดับแล้วมาช่วยเคลียร์นะ
เวฟหมดเวฟหมดเวฟ
ตายนะ
โอ้
หมด
เล่นดาวฟรีเล่นดาวฟรีเล่นดาว
ลิกเกอร์ลิกเกอร์ก่อนลิกเกอร์ก่อน
เฮ้ยกูโอ้โหเล่น
ไอ้ดอยจะตาย
ไอ้สี่วิกูโดดสี่
ได้เว้ย
หมดแล้ว
วิกูโดด
ไม่ได้ไม่ทัน
เฮ้ยบอลเลนเฮ้ยบอลเลนเมา
จับได้ปะ
มันเจ็บหมดแล้วอะไม่น่าเอาแล้วล่ะ
กูไปรีนะ
20 วิกูมีจับนะ
เจอวาร์ป
เออ
เอ๊ะเราไม่ได้คุมแม่น้ำเราอยากให้ดันขึ้นเนาะ
คุมไม่ได้ นี่ ลิกเตอร์
เฮ้ยเอ้ยไต่วูดยิ่งเจ็บมากเลยนะเว้ยลองปะ
น้องลงเลยพี่ลี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไอ้วูดมาดักเล่นตรงนี้แล้วเฮ้ยมาดิเนี่ย
กูเคลียร์บนนะกูเคลียร์บนนะเว็บบนชนนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ล่างน่าจะสามเหรอ
ระวังไอ้นี่นะเขาเล่น
เอ้ยมาดูบนหน่อยนะเผื่อมันมีใครหลุดมา
เอ้ยมึงไปโซนเลยเดี๋ยวกูเคลียร์ล่างให้เดี๋ยวกูเคลียร์ล่างให้
กูดับเอมิลี่อ่ะ
ไลออนน่าจะบนนะ
ปล่อยมา
ไม่ได้
เอ้ยมึงลองยิงเอ้ยลองมันเติมนะเว้ย
ปล่อยได้ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
เลื่อนติอะไรนั้น
เอ้ยลิกเตอร์เติมนะเว้ย
ไอ
สามบนสามบนสาม
เลออนตีแล้ว
ไอ้กลางจะเข้ากลางจะเข้า
ออกมารอเคลียร์รอเคลียร์รอเคลียร์เคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อน
เจ็บหมดเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเล่นได้เล่นได้
เอ้ยมันเจ็บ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 
เอ้ยโรเลออนไม่แข็ง
รอดรอดแข่ง
เอาแล้ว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 
โรเลออนใหญ่บ้านเลยนะโรเลออนก่อนโรเลออนก่อนโรเลออนก่อน
กูเล่นไม่ได้กูรับกลางกูเล่นไม่
ยังยิงไม่ได้นะแป๊บนึง
ถอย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 
ได้นะเว้ย
มันเจ็บนะเว้ยเราเอ้ยไปเติมเลือดมาได้ป่ะไปเติมเลือดมาไปเติมเลือดมา
เฮ้ยไปแย่ๆดูหน่อยได้ปะ แต่มันเจ็บอ่ะ
อยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย
เจ็บมันเจ็บเยอะ
มาไหนได้ป่ะเปิดตีรับกูแล้วใส่กูแล้วมันใส่กูมาแล้ว
เฮ้ยกูมาอยู่กูมาอยู่
กลางกูไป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 
เปิด5,000 5,000เอ้ย56,000 5 ไอ้พันนะ
รีแล้ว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 
เว็บทำเว็บหน่อย
เฮ้ยดูไว้นะเว้ยเดี๋ยวกูทำเว็บล่างเอ้ยเอ็มดอยอยู่นี่
กูรีก่อนกูรีก่อน
ร้อนแข็งยัง
ยังเอ้ยรี
เอ้ยเอ้
แล้ว
แข่งไปแล้ว
ยแค่ดูไว้พอนะเว้ยแบบเอ้ยแบบไม่ให้มันเปิดอะกูทำเว็บก่อน
แล้ว
โอ้ยกูด้วยไอบอลไอบอลดูให้
ลองลงล่างนะเหมือนจะลงล่างสามตัว อยู่บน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 
ดูเฉยๆนะ
ตรงซ้ายสี่
ตีมันตีเลย
ลองมันเปิดด้วยนะเว้ย
เล่นหายล่างเดียว
มันตีแล้วมันตีแล้ว
เอ้ยไม่เห็นกูโผล่นะเว้ย เอ้ยล่างสูงแล้วล่างสูงแล้วเฮ้ยกูมาอยู่ไอ้ปั๊ม
เอเลนดอร์ยังไม่เปิดมันยังไม่เปิดมันยังไม่เปิดมันยังไม่เปิด
เมดเมดเมดวาร์ปเมดวาร์ปที่เห็นเมดวาร์ป
เมดว้าเมดว้าไปแล้วเมดว้าไปแล้ว
เนี่ยหาเล่นดิหาเล่นดิหาเล่นดิยังไงก็4-5เขาต้องไปรับเปล่า
เบสระวังนะ ได้ลิกเตอร์
ปั๊มจับได้
จับดิจับดิ
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนถอยถอยถอย
ถอยเลย ถอยเลยถอยเลยถอย
แล้วนันติ
ไม่รอมาปอเลนทำล่าง
สี่ตรงนี้สี่
ลิเตอร์ขึ้นก่อนนะเว้ยไอ้วุฒเอาไปเลย
เดินมาชนก่อนนะวะพอเลนล่างอ่ะต้องมีคนไปทำ
ทำบนนะเว้ย
เดี๋ยวกูรับเอ้ยเดี๋ยวกูรับให้กูหนีได้กูหนีได้
รับกลางคนนึง
พี่ลิกเตอร์อยู่บน
สิบวิเมีย
เดี๋ยวกูลอง
เอ็นดอเอ็นดอหายเอ็นดอหาย
นตินะเว้ย กูเดินหาเลนดอย
ไปว่าอะไรนั่นติเอาดิเอาดิตายตายตาย
ล่างเยอะล่างเยอะ
ตาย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 
ไปว่าเล่นตายนะเว้ยหาเล่นได้นะเว้ย
เอาเปล่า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 
ตายตายเล่น
รอนันตีแล้วรอนันตีแล้ว
ไอ้ปาหาจับดิฟอเรนตาย
ไลออนเจ็บไลออนเจ็บ
หาอยู่หาอยู่
หาลิกเตอร์ให้กูหน่อยหาลิกเตอร์ให้กูหน่อย
หลอดไลออนเจ็บหลอด
ผมเล่นได้เรื่อยๆ
ลิกเตอร์อยู่บนลิกเตอร์อยู่บนลิกเตอร์อยู่บน
ไอ้กูรับบอลกูรับบอลไอ้กูไปกูไป
ไลออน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 
ไลออนตายไหม
ไลออนไลออน
เฮ้ยเฮ้ยมันแข็งมันแข็งมันแข็ง
ไลออนแข็งไลออนแข็ง
กูมากูมากูมา
ไอ้กูไม่ได้ไปนะเว้ยกูรับเวมนะเว้ย
มีเป้าพี่
เอเลนดอร์เอ็นบอลล่างเอเลนดอร์ล่างเอเลนดอร์ล่างเอาเอมิลี่ก่อนเอมิลี่ก่อน ตายไปวุฒ
มองได้นะเว้ย
ตายดิ
เอ้ยล้างแตกล้างแตกล้างแตก
ตั้งใจ
ไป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 
แข็งไปดิมันตีนะ
มองไม่ได้หรอ
ดากว่าดากดากว่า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 
มีทักอยู่
ไอเบสไม่มา
เอาดิว่า
ดักนะ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ไลออนยกแล้วไลออนยกแล้ว
เอ้ย
ไอเบสไหวปะน่ะ
เบสไหวเปล่า
รับได้ป่ะพี่เบส
ได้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 
รูด
ลองมันแย่งนะเว้ย
ไปโซนลิกเตอร์ให้หน่อยไปโซนลิกเตอร์ให้หน่อยกูแทงเอง
เรียนได้80,000
เอ้ยลิกเตอร์ โอ้ย
เอาคนก่อนก็ได้นะ
เฮ้ยมึงฆ่าก่อนเฮ้ยมึงฆ่าก่อนได้นะเว้ยมึงไม่ต้องเปิด
ได้แล้วกู
เบสมาเบสมาหน่อย
ไม่ไหวแล้วเว้ยกู
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
แทงไม่ไหว กูจับไว้ให้ กูจับไว้ให้แล้ว
สองพี่
งั้น
5 วิกูโดดนะเว้ย
ออนอยู่เนี่ย
มาเล่นฟิกแล้ว ลุยนะ
จะไม่ได้
ค่อยค่อยค่อยโอ้ย
ถูกมันโดดกันโน่นวะ
ไม่ได้วะ
เอ็นดอร์เสกเกิดนะเว้ย
ถอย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 เลย
ถอยถอยเบสถอยมา
เฮ้ยเบสแรกแรกเลยเนาะเลยเราแข่งนะเว้ยเลยเรา
ไม่ทัน
ไม่
เอ้ยเลย
ไม่ทันได้ไม่ทัน
ได้ไม่ได้มีเกียวมีเกียว
มีเกียวนะเอ็นดอมีเกียว
โอ้ย กูตายไวไปว่ะโทษ รับไม่ไหว
เกียวร่างจะตายแล้ว
เบสเล่นมาเลยครับ
ทีนี้ให้ไอ้บอลไปแทงแล้วกูไปรอจับแล้วหาวิ่งมาเล่นดีกว่า
เบสมาหน่อย พร้อมแน่
ใส่ฟ้าดิ
ไปลอยปาล์มดีกว่า
ลองดู
ได้ต้องพวกนี้ต้องใช้
8 วิ8วิปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยอย่าตายอย่าตายพออย่าตายพออย่าตายพอ
ปล่อยเลย
รอกูรอกูรอกู
กูมีแข่งอะมาดิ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  โอ้กดไม่ทัน
โอ้ยกดฟิกติด
ปาล์มจับ
ความเลือดไม่ขึ้น
มันไม่อยู่แล้ว
รอตีป้อมอ่ะ
เลยไอ้เหี้ย
เกิดทันไหม
ไม่ทันแบบมันเอาป้อมแตกว่ะ
ไม่ไหว
เอา
เมื่อกี้ไปฝืนเปิด
เอาไม่ทัน